สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับผมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นสายเหนียวแห่งปราจีนก็ว่าได้นะครับสำหรับหลวงปู่บุญมานะครับ วันนี้ผมเอามาอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการที่รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับนี่เลยนะผม เป็นรุ่นนี้นะครับ ไตรมาสรวยรวยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผู้สร้างก็คือดอนบารมีนะครับ ก็ได้สร้างหลายรุ่นหลายรายการนะครับสำหรับพี่ ดอนบารมีนะครับนี่รายการรุ่นนี้ก็ตามนี้เลยนะพี่เนาะทั้งหมด59รายการนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับโอ้ รายการแต่ละรายการแทบไม่ซ้ำเลยนะมีแต่เด็ดๆนะครับ เรียกว่าลงยาแทบทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ รุ่นนี้ลงยาทุกรายการก็ว่าได้นะครับ จะมีแค่งานหน้ากาก บางรายการเท่านั้นนะครับ ที่ ไม่ลงยานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับใบรายการนะครับ ให้ดูตามนี้เลยนะครับ เรามาดูชุดแถมยกลังนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะแถมยกลังนะครับ เนื้อซาติน เนื้อเงินซาติน1เหรียญนะครับอัปปาก้าซาติน1เหรียญแล้วก็ทองแดงซาติน1เหรียญนะครับ เรามาดูรูปแบบเหรียญจริงเลยนะครับ นี่เลยนะครับ รูปแบบกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่เนาะนี่ กล่อง รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับกล่อง นี่นะครับ จะเป็นทั้งหมด แถมยกลังนะครับ3รายการนี้นะครับ ผมจะแกะทั้งหมดเลยครับ ผมได้แกะแล้วแหละผมจะให้ดู รูปแบบเหรียญจริงนะครับ แต่ละรายการนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ ทั้ง3รายการนะครับนี่ รายการนี้คือ แป๊บนึงนะพี่นะนี่ รายการนี้คือเนื้อเงินซาตินนะครับ รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับ นี่คือเงินซาตินไม่ลงยานะครับนี่ ข้างหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโค้ดเลขอะไรครับ เลข4หรือเลขอะไรนะโค้ดนะ โอ้โหเลข9หรือเปล่าครับผม เลข9หรือเลข4นะครับต้องไปส่องดูให้ดีนะครับนี่ รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับออกแบบเหรียญได้สวยงามนะครับนี่ แบบเหรียญอย่างนี้เลยนะครับนี่เหรียญที่1นะครับสำหรับเหรียญแถมนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นอัปปาก้าซาตินนะครับ นี่นะครับ อัปปาก้าซาตินครับรายการนี้ สวยงามมากครับพี่ๆเนาะ อีกเหรียญต่อไปนะครับเป็นทองแดงซาตินนะครับ นี่ ทองแดงซาตินนะพี่เนาะนี่ ขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับนี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญแถมยกรังรุ่นนี้นะครับลงยาแทบทุกรายการนะครับ มาเลยพี่เนาะ ผมจะมาแกะเนื้อเงินให้ดูนะครับ ชุดรุ่นผมได้แกะหมดแล้วนะสำหรับเนื้อเงินก็จะมีแถมเนื้อเงินทั้งหมดในลังนะครับ4เหรียญนะครับนวะ4เหรียญนะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับนี่ มีทั้งหมด5เหรียญ4เหรียญด้วยกันนะครับผมจะแกะให้ดูทีเดียวผมจะได้เนื้อเงินแบบไหนนะครับ มารายการแรกเลยครับผมลุ้นไปพร้อมผมเลยนะครับ จะได้เนื้อเงินแบบไหนนะพี่ๆเนาะ มาลุ้นครับพี่ ปึ๊บโอ้โห สุดๆเลยนะรายการแรกคือเนื้อเงิน รายธงชาตินะครับ รายธงชาติขอบส้มนะครับ ลงยากีวรครับโอ้ รายการที่1นะครับสวยมากครับพี่หน่อยนี่ โอ้โห สุดๆเลยนะพี่เนาะ มาดูรุ่นที่2นะครับรุ่นที่2นะครับมาเงินทั้งหมด4เหรียญนะครับผมจะได้รายการแบบไหนบ้างต่อไปนะครับ มาเลยครับพี่ๆ ครับ ลายเสือกรอบแดงนะครับ ลายเสือส้มนะครับเหรียญนี้เนาะ นี่ รูปแบบเหรียญ สวยเด้งมากเลยนะพี่เนาะนี่ เลขโค้ด86นะครับมารายการที่3นะ มา รุ้นต่อไปนะผมจะได้เงินแบบไหนนะครับ มาแกะอีกเลยนะครับ สุดๆทุกรายการนะผมบอกไว้เลยนะครับผม โอ้โหเงินโรงยาร้อนหรือเปล่าผม เงินโรงยาร้อนรายการนี้ รุ่นไตรมาสรวยๆนะครับโอ้ มากนะครับ เงินลงยาร้อนนะครับรายการนี้นะครับเงินลงยาร้อนนะครับ มาดูรายการต่อไปแล้วพี่เนาะมาดูรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะพี่ๆ มาเลยครับผม เงินลงยาธงชาตินะผมรายการนี้เงินลงยาธงชาตินะครับ โอ้โห สวยมากครับผมสวยมากครับผม เลขโค้ดเท่าไหร่นะครับ17นะครับรายการนี้17นะครับรายการเลขโค้ดนี้นะครับ รายการที่2นะครับ สุดๆนะครับ ผมจะให้ดูลงยาแบบหน้าหลังนะครับลงยาแบบหน้าหลังก็มีนะรุ่นนี้นะ ลงยาหน้าหลังก็มีนะครับอันนี้ รายการนี้เลยครับผมนี่ลงยาหน้าหลังนะเป็นอัปปาก้ายาแดงนะครับรายการนี้ อัปปาก้ายาแดงลงยาหน้าหลังนะครับผม นี่ ข้างหลังก็จะลงยาโอ้ แดงเดียดมากเลยนะพี่น้องนี่แดงเดียดมากเลยนะครับ สวยมากครับพี่สวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ไตรมาสรวยๆนะครับผม จัดสร้าง150ลังเท่านั้นนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นปีกเครื่องบินนะครับ นี่คือปีกเครื่องบินนะพี่น้องนี่ ปีกเครื่องบินลงยาหน้าหลังนะครับนี่ก็สวยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งนะ อันนี้ก็ปีกเครื่องบินเหมือนกันนะครับรายการแบบเมื่อกี้เลยนะครับนี่ ลงยาหน้าหลัง อีกรายการนึงเป็นอัลปาก้านะครับ นี่ครับเป็นอัลปาก้านะครับนี่ สวยมากเลยครับพี่ๆอันนี้ เดียดทุกรายการนะผมให้ดูรายการอื่น สักหน่อยนะครับนี่ มีหลายรูปแบบนะครับรายการผมให้ดูเป็นตัวอย่างบางรายการเท่านั้นนะครับนี่ มีเยอะมากนะครับอัลปาก้านะครับ หลายรูปแบบหลายรายการไหนชอบรายการไหนเนื้ออะไรทักผมมาได้นะครับ ผมก็จะขึ้น ID Line แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับพี่ๆนะนี่ หลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งเมืองปาจีนนะครับ นี่ทองทิพย์ซาตินนะรายการนี้อ่ะ นี่นะพี่เนาะทองทิพย์ซาตินนะครับ โอ้โหเดียดมากเลยครับพี่ๆสวยสุดทุกรายการนะครับ ลงยาลายเสือก็มีนะครับลงยาลายเสือ อัปปาก้านะครับลงยาแบบนี้สำหรับท่านที่ชอบลงยาแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ สวยมากๆครับพี่สวยมากๆครับโอ้โหเลขอะไร110นะครับโอ้ นึกว่าตองหนึ่งนะครับ สุดๆทุกรายการนะพี่ๆมีหลายแบบนะชนวนแบบนี้ก็สวยนะพี่ๆเนาะ นี่คือชนวนนะ ชนวน โอ้โห เดียดทุกรายการนะครับรุ่นนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับพี่ๆผมให้ดูไม่หมดต้องขออภัยนะถ้าอยากดูรายการไหนเพิ่มก็ add ID ไลน์ผมเข้ามาแล้วกันนะครับนี่ รูปแบบเหรียญนะครับไตรมาสรวยรวยชื่อดีด้วยนะครับ รุ่นนี้ชื่อดีมากครับมาดูงาน 3K ดีกว่าครับนี่ ส่วนนี้เป็น 3K นะครับนี่ โอ้โห สวยนะครับ 3K นะครับนี่รายการนี้ นี่ไม่ตัดปีกนะครับ มันมีหลายรายการนะครับไม่ดูไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ สวยมากนะครับพี่ๆนะสวยมากนะครับ ผมให้ดูพอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่ติดตามร่วมรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ ถ้าไหนชอบรุ่นนี้รายการนี้ add ID Line มาผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับรวยๆเฮงๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม